ลมบนปราสาทแห่งนี้มันพัดแรงเหลือเกินพัดแรงจนหัวใจข้าสั่นสะท้านถึงแม้ว่าตัวข้าจะไม่มีหัวใจกันเถอะโย สวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Dead Cells สำหรับวันนี้เนี่ยมันจะเหลือบอสอีกตัวหนึ่งนะที่ผมเนี่ยยังไม่ได้จัดการนะจะเป็นบอสตัวใหญ่นะ แล้วก็ตอนนี้ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยได้ skill อาจารย์ อาจารย์ได้ skill ขั้นเทพมานะเป็น skill แบบการบินเข้าไปโจมตีศัตรูนั่นเองชึบ ชึบซึ่งแน่นอนว่าการที่ผมจะไปทางนี้ มันไม่สามารถทำให้ผมไปเจอบอสตัวใหญ่ได้นะ เดี๋ยวผมจะต้องตายไปสักหนึ่งรอบนะ ทุกคนสังเกตที่บอสโครงกระดูกตัวใหญ่ๆนะคือพอเราจัดการราชาได้แล้วเนี่ยบอสโครงกระดูกตัวใหญ่ๆที่อยู่เนี่ยตรงฉากเนี้ยมันก็จะหายไปซึ่งมันหายไปไหนอันนี้คือการคาดเดานะมันก็หายไปรอเราตบนั่นแหละอันนี้ก็จะเป็นอาวุธทั้งหมดที่ผมปลดล็อกได้แล้วนะอุ๊ยรอบนี้ได้ของดีอะ ได้หอกนะผมชอบหอกมากเลยอาวุธเนี่ยสามารถเก็บได้สามอย่างนะแต่ว่าผมไม่ค่อยใช้โล่นะในการจะไปตบบอสตัวใหญ่เนี่ยเราจะต้องเข้ารูตรงนี้แล้วก็ตอนนี้ผมถอดหัวได้แล้วนะ ปึ้ง อ่าประมาณนี้นะเอาหัวปลดล็อกแล้วก็กระชากกลับมา แล้วก็ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยโดดถึงเว้ยแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็มาเก็บอันนี้นะกุญแจถ้ำ บอสอีกหนึ่งตัวมันจะอยู่เอื้อ อ่าบอสอีกหนึ่งตัวเนี่ยมันจะต้องแบบผ่านด่านถ้ำไปนะ ระหว่างนี้เพื่อความกระชับนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอแบบผ่านตรงส่วนนี้ไปเลยแล้วกันนะเดี๋ยวผมขอฟาร์มเวลแป๊บหนึ่ง ถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมจะมาบอกนะ อ่ะมีอะไรน่าสนใจแล้วทุกคน ก็คือเกมนี้มันไม่มีเลเวลผมพูดผิด <laughs> ถ้าเกิดว่าใครดูมาจากคลิปก่อนหน้านะทุกคนต้องรู้แล้วก็คือไอ้พวกนี้แหละที่จะต้องอัพนะมันจะเพิ่ม damage เกมนี้จะสามารถกลิ้งหลบศัตรูได้นะ จะใช้โล่ป้องกันก็ได้แต่ว่าผมเป็นคนไม่ชอบใช้โล่ มันเสียเวลาผมผมแบบชอบโจมตีให้มันตายๆแล้วก็กลิ้งหลบเอามาเร็วดี ด่านที่จะต้องไปคือด่านท่อระบายน้ำพิษก่อนนะ ปึ๊บแล้วก็หมุนตัวปึ๊บอ่าเพิ่มความเร็วนะไม่ทันสองนาทีอยู่แล้วผมฟังถ้าเกิดว่ามาทันเวลาก็จะได้ของเพิ่มขึ้นนะการมาทันเวลาเนี่ยจะมีประโยชน์ในช่วงแรกตอนที่แบบต้องการจะเก็บเซลล์แต่ว่าตอนนี้ของที่ผมต้องการเอาจริงๆแล้วแทบไม่มีแล้ว อันนี้จะเป็นรูนเถาวัลย์นะซึ่งเอาจริงแล้วจะใช้ไม่ใช้ก็ได้เพราะว่าตอนนี้ผมมีรูนไต่กำแพงด้วยไงรูนของผมเนี่ยน่าจะครบไปหมดแล้ว แรงจริง โอ้โหแต่ว่าช้าไปนิดนึงเนี่ย อ๋อโคตรช้าเลยตอนแบบงัดอะเงินไม่ค่อยอยากได้หรอกเอาจริง คือไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรแล้วอะ คุกแห่งการเน่าเปื่อย ของผมก็สูงแล้วนะแต่ว่าเวลาที่โดน damage นะบอกเลยว่าร้อง เลือดหายไปโคตรเยอะเนี่ย ที่กำแพงเนี่ยมันจะมีอักษร rune ซึ่งถ้าเกิดว่าโจมตีอักษร rune ได้เนี่ยมันก็จะให้เงินหรือว่าบางทีก็อาจจะให้ของ แบบของเพิ่มเลือดอะไรประมาณเนี้ยเนาะเอ่อเอฟเฟกต์การฟันเนี่ยน่าจะได้มาจากดาบของผมนะ เวลาที่แบบฆ่าศัตรูได้เหมือนว่ามันจะ slow มีน้ำแข็งแตกตัวปรับหืมปรับปรับใช่ใช่ใช่เวลาที่ฆ่าศัตรูเนี่ยศัตรูโดน slow เว้ย กุญแจที่ผมเก็บมาเนี่ยก็ทำให้ผมเนี่ยสามารถเลือกอาวุธได้เว้ยไม่เปลี่ยนแล้วกัน ดาบยักษ์ก็ยัง damage แรงกว่าอยู่ดีท่อระบายน้ำเก่า เดี๋ยวนะผมมาผิดทางหรือเปล่าวะ เดี๋ยวจะต้องไปตบไอ้บอสตาเดียวก่อน พอตบบอสตาเดียวแล้วมันถึงจะพาไปที่ด่านถ้ำนะ ลงมา กิ้งลงมาอ่ะ เนี่ยเป็น buff ของผมเว้ยเวลาที่แบบกระแทกพื้นนะจะมีน้ำมันเว้ย นะไอ้แกเนี่ยมีปัญหาอะไรกับฉันมากมายด่าบายฮะปับปับปับอืมเอฟเฟกต์ slow เนี่ยเถื่อนจริง oh my god เมื่อกี้คือแบบโดนไปทีเดียวนะ เลือดหายไปแบบครึ่งหนึ่งเลยอะ ได้โล่มานะ เป็นบูปิน จะต้องไปปลดล็อกเอาเอง กุญแจ โอเค เอานี่สิจ๊ะโอ้ปังตอเลเวลกากเลเวลสี่ ของผมแรงกว่าเยอะย่อยสลายป่ะเอาเป็นดาบแล้วกัน อ่ะดาบเลเวลสี่แล้วเป็นสีแดงด้วย เรียบร้อยนะเพิ่มประสิทธิภาพหมดแล้วแล้วก็ mutant เนี่ยมาได้แค่สามทีนะจะ reset ก็ได้ แต่ว่า reset ก็เสียเงิน ถึงเวลาตบบอสตาเดียวเคยตบไปแล้วนะ โอ้ my god ทำอะไรของผมมาเนี่ย โอ้ my god กระทืบลงไปฟันฟันฟันไม่ได้ละอ่ะเติมเลือดนิดนึง คือแบบฟาร์มมาเยอะครับผม ก็โผล่มาดิก็โผล่มาดิ นะ ฟาร์มมาเยอะแล้วไงวะพลังป้องกันนี่เหมือนว่าแบบจะไม่ได้เพิ่มหรือเปล่าเกมนี้มันมีพลังป้องกันไหมเนี่ย ขนาดแบบโดนลูกน้องแบบกระจอกกระจอกแบบ พุ่งมาใส่ผมยังจะแทบตายเลย โอ้อะไรของผมเนี่ยตอนนี้ฟันหนวดเนี่ยเหมือนว่ามันจะเสียเลือดด้วยนะกิ้งอ้าวไม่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  อ้าว อะไรของชีวิตผมวะเนี่ย โอ้ย ไปวิ่งตามมันเฮ้ยมีธนูทำไมกูไม่ใช้ธนูอะ พุ่งลงมาปับปับมันโดนไปเรื่อย ศาสตร์แห่งอาหารแล้วผมได้เลเปีย เลเปียบอกเลยว่าโหดมากทุกคนอาวุธสามารถเก็บสำรองได้แต่ว่าผมไม่เอานะ อาวุธสำรองที่ผมอยากจะได้อยากจะได้อะไรที่มันแตกต่างเช่นแบบสายฟ้าอะไรประมาณนี้สำหรับด่านสุสานนี้มันจะพาผมไปตบบอสตัวที่ผมต้องการนะด้านหลังจะมีของแต่ว่าผมเก็บไปแล้ว ในเนี้ยมันต้องมีกุญแจเอาเลเปียของข้าไป เออเฮ้ยกิ้งไปหนึ่งทีฟัน ปับ เออกระแทกไม่ตายกุญแจอยู่ตรงไหนล่ะเอ้ามีหนูอยู่ด้วยเหรอ ปึ๊บ กระแทกลงมาปึ้ง เออกิ้งไปหนึ่งทีอ้าวกิ้งผิดจนแบบหวานะ ลงมาปึ๊บเออแล้วทำไมไม่กิ้งวะ มันจะใช่ไหมเนี่ยเติมเลือดไปหนึ่งที กิ้งมาตรงนี้ ลงมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เออประตูติดน้ำมันเว้ยตัวนี้น่ารำคาญมากเลย ตัวนี้เหมือนว่ามันจะปล่อยหมอกมันทำให้ผมมามองลำบากเว้ย เกมเนี้ยถ้าเกิดว่ามองไม่ถนัดนะ กุญแจสุสานเนี่ยมันจะมีโอกาสแบบหลบศัตรูได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตรงนี้มีของซ่อน โอเคไม่เอา เปิดประตู แล้วก็ลงมา ลงมานะ โอ้ยชอบชอบชอบฟันไปหนึ่งทีครับผม ปึ๊บอุ้ยไอ้เย่ เป็นไงล่ะเมื่อกี้เหมือนว่าจะโดนแต่ว่าไม่โดนนะ เพราะว่าตัวฉันอะเป็นกระดูกยังไงล่ะใช่เหรอ น่าจะมาทางนี้นะ โอ้ my god ยิงไปหนึ่งทีไอ้ตรงเมื่อกี้มันจะแบบล่วงไง ถ้าเกิดว่าผมยืนนานๆนะมันจะล่วงพาผมไปโดนหนามอยู่แล้วตรงส่วนนี้จะมีศิลานะที่จะต้องใส่กุญแจเข้าไป แล้วมันจะพาผมไปตบบอสเนี่ย ด่านถ้ำ ไปกันเลยปู ปู ปู อะไรของชีวิตผมวะเนี่ย ไป เป็นถ้ำคริสตัลเนี่ยการขึ้นเหมืองเป็นงานที่ไร้ค่ามากที่สุดในเกาะหลายคนตายจากซากที่พังลงมาขาดอากาศหายใจด้วยอากาศที่เป็นพิษหรือไม่ก็ถูกฆ่าโดยสัตว์ร้ายรางวัลความสำเร็จเข้าใจปะ เข้าสู่ถ้ำเป็นครั้งแรก อ่า แล้วไงครั้งแรกแล้วยังไง คิดว่าผมจะเอาชนะไอ้พวกนี้ไม่ได้อย่างนั้นเหรอ โอ้ my god กูแค่ยังไม่รู้ skill มึงเถอะเนี่ยเป็นไงเล่า ทะเลเปียผมไม่แรงเนี่ยบอกเลยว่าตบอุ้ยสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด สองพันสอง แรงจริง อือ เดี๋ยวตอนนี้ขึ้นมาจัดการก่อนเอ้าด้านหลังไม่ได้เหรอเนี่ย เหมือนว่าด้านล่างจะเป็นแบบพื้นที่กว้างๆใหญ่ๆ ไม่ใช่ว่าล่วงไปแล้วตายนะ อ่ะ ดีนะไม่กระโดดลงไป อ่ะจับจับปับไอ้เอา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 โอ้เสียเลือดเยอะเลย อ่า เลือดเหลือให้เติมอยู่สามครั้งเนี่ย กับดักไปเลย แล้วก็มาจัดการตัวบนก่อนสวย นะกับดักผมแรงเว้ยโอ้เย่กิ้งไปหนึ่งทีแล้วก็โอ้เย่รอรอรอมันทุบให้เสร็จอ่ะผมไม่ต้องแบบกิ้งไปตามมันก็ได้นี่หว่าแบบรอมันหันมาเองเว้ย ปั๊บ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 เลเปียแสงจันทร์ เออ แล้วก็มาด้านบนโอ้ยเหมือนว่าจะมีร้านพ่อค้านะ ไปดูสิ เดี๋ยวจะให้ของดี เก้าพริบตา โอ้โห จัดไปเก้าพริบตาเลเวล เก้าบวกสมุดงานวิจัยเราสามารถทำอะไรกับคริสตัลได้มากมายขายได้ค่ามั่นใจการนำไปใช้กระสบไม่ได้ช่วยอะไรในตอนนี้แต่ข้าต้องพยายามนักเล่นแร่แปรธาตุคนนี้เขาเป็นบ้าหรือว่าเป็นอัจฉริยะกันแน่นะเดี๋ยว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 เก้าพริบตาครับผมบอกเลยเป็นเหมือนแบบ skill teleport อะ teleport ไปกระซวกมันอะ แต่ว่า skill เนี้ยมันจะติดประตู หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นรูเล็กๆอะไรประมาณเนี้ยมันจะไม่ทะลุมันไม่สามารถทะลุกำแพงได้ ไม่เอาอะไปเลยแล้วกัน แล้ว skill เก้าพริบตาเนี่ยมันจะต้องมีเป้าหมายนะถ้าเกิดว่าไม่มีเป้าหมายเนี่ยกดไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เก้าพริบตาเออโกงเอาจริง เก้าพริบตา combo กระดาบแบบเป็นอะไรที่แบบ the best มากทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเก้าพริบตาแล้วมาฟันนกก่อน กิ้งหนีเป็นโอ้โหแม่งโดนตบ ปันมันปันสวย สวรรค์ผู้พิทักษ์ไปตบบอสหรือเปล่าวะเดี๋ยวผมลองไปอีกด้านหนึ่งดูก่อน เอ๊ะเดี๋ยวลงไปได้นี่ นานี้ อ้าวตายเลย โอเคเดี๋ยวผมขอเล่นเงียบๆแล้วกันเดี๋ยวกลับไปด่านที่แล้วได้เมื่อไหร่ค่อยว่ากันกลับมาที่ด่านเดิมเรียบร้อยแล้วทุกคน แป๊บหนึ่งนะตรงนี้น่าจะลงได้ อ่าสาเหตุที่ตอนแรกเนี่ยที่ผมอะลงไปไม่ได้มันเป็นเพราะว่าผมเนี่ยกระโดดแบบกระแทกลงไงถ้าเกิดว่ากระโดดแบบกระแทกลงจะควบคุมทิศทางไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่ากดลงแบบธรรมดาเนี่ยก็จะสามารถควบคุมทิศทางได้นะซึ่งมันจะมีของซ่อนอยู่ โอ้เย่ได้อยู่นะ นี่ไงด้านบนโอ้โหผมก็นึกว่าต้องใช้กุญแจ อ่าเกาะได้อยู่นะ ได้ผมลงไปทำไม โอ้พอแล้ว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 ไม่เสี่ยงแล้ว มันอาจจะมีของซ่อนอยู่นะแต่ว่าเลือดผมจะหมดจริงๆและก็อาจจะมาด่านนี้ได้นานมาก ตอนนี้ผมจะมีน้องฉลามนะเอาน้องฉลามมาฟาดนะ การโจมตีครั้งที่สามนะจะเป็นการโยนน้องฉลามออกไปนะอันนี้จะเป็นหลุมศพ โอ้โหหยิบหลุมศพมาฟาดนะแต่บอกเลยว่าไม่น่าจะใช้โจมตีจริงๆได้นะ จริงๆก็ได้แหละแต่ว่ามันต้องมาตีบวกไง แล้วผมจะไปตบบอสแล้วมันจะตีบวกไม่ทันแล้ว แล้วก็ตอนนี้ผมชอบไอ้นี้เว้ย ความเร็วเทพนะ เอาจริง damage มันไม่ได้เบานะ damage มันก็แรงอยู่นะ แต่ว่า cooldown อ่ะนานไปนิดนึง เนี่ยแหละไอ้ตัวใหญ่ๆนั่นแหละ ที่อยู่ตอนต้นเกมอ่ะที่มันเป็นโครงกระดูกอ่ะผมว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกัน คุณยักษ์ <laughs> เจ้าอยู่ไหม ขอให้อาการป่วยจงสถิตอยู่กับเจ้า นานี้ <laughs> ใช่ถูกต้อง ความทนง ไม่ได้มีอะไรเลยนอกจากทำลายอาณาจักร ทั้งทั้งที่ข้าเตือนแล้ว เศษความหวังเหลืออยู่สำหรับพวกเรา ตายซะนานี้ เดี๋ยวนะ โอ้โอ้หืม ปั๊บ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 เติมเลือด พอไปด่านท่อระบายน้ำด่านต่อไปนะก็ให้เลือกไปที่ด่านท่อระบายน้ำเก่าได้เลยแล้วก็ไปที่สุสานแล้วก็ถ้ำได้เลยมันจะใกล้กว่า โอเคเวลาที่มันทุบจะมีไฟ อันนี้เหมือนว่าจะหลบไม่ได้นะ ใจเย็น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 ปึ๊บอ่ะอันนี้ต้องกระโดดเว้ย สวยลูกตาหล่นละปั๊บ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 เลเปียมันเร็วเว้ย แป๊บเดียวอ่ะมันจะตายแล้วเนี่ย ไอ้ไอ้โอ้ยอะไรของผมวะเนี่ย ทำไมผมไปแบบอยู่กลางดงส้นตีนเมื่อกี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวนะขึ้นไป ปั๊บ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 หลบ เติมเลือด ไม่ประมาทเราจะไม่เล่นประมาทอันนี้ต้องหมุน ทำไมผมไม่หมุนล่ะ ปั๊บปั๊บอันนี้กระโดดกระโดดโอ้ยแล้วก็ปั๊บ โอ้ยเย่ปุ๊บสวย ตามันหลุดละปั๊บเอ้ยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปปั๊บเดียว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  กระโดดขึ้นไปปั๊บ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 ปล่อยกับดัก เอ้ย ฮิวฮิวฮิวเอ้ยฮิวฮิวฮิวอุ้ยได้อยู่เอ้ยชึบโอ้เย่มีอาการร้อนรนเล็กน้อยเออ ขึ้นไปตี จบปะโถ เจ้าเป็นต้นแบบให้พวกเราทุกคน <laughs> อะไรเป็นแรงผลักดันให้เจ้าทำลายมัน เจ้าจะทำลายแม้กระทั่งร่างกายของเจ้า นายท่าน เจ้า เออ เนื้อเรื่องคือ <laughs> ปัดโถเนื้อเรื่องคืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไอตอนที่เล่นมาก่อนหน้านี้ก็ไม่ใช่ว่าจะรู้นะ คือเกมนี้มันต้องแบบวนหลายๆรอบเนี่ยแล้วก็เอาเนื้อเรื่องมาประติดประต่อกันซึ่งผมไม่รู้ ดาบล้มยักษ์สร้างความเสียหาย critical กับศัตรูที่เป็นระดับ elite หรือว่าบอสปราสาทยอดสูงเฮ้ยเดี๋ยวลงกัดล้างเหมือนว่าจะยังไม่เคยเล่นนะใช่ไม่เคย ใช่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 ไม่เคยเล่นเลย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำลายอย่างไงอะ อ๋อใช้การผลักเว้ยถ้าเลเปียผมฆ่าได้เนี่ย มันจะทำให้ศัตรูติดเยือกแข็ง ไม่ไหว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 ตายก่อนโหดจริง ไม่เคยเล่นด้วยแหละ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม